บวร On Tour
บวร On Tour ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดท่าขนุน ศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยเชื้อสายมอญ ม้งพม่าและกะเหรี่ยง
อาตมามาเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปี 2551 ก็พัฒนาวัดที่เราเรียกว่าเริ่มทรุดโทรมลงขึ้นมาใหม่ โดยมีแนวคิดที่ว่าถ้าหากว่าของเก่าเขาดีอยู่แล้วเราก็รักษาของเก่าเอาไว้ อาตมาเองเน้นในเรื่องการปฏิบัติธรรมมากกว่าในเรื่องของการเผยแผ่พุทธศาสนาวัดท่าขนุนของเราเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเป็นหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเรามีเป็นประจำทุกปีปีละหลายๆรุ่นแต่ว่าในส่วนที่อยากจะเน้นก็คือความเคารพต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดท่าขนุนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติโอบล้อมด้วยภูเขาเงียบสงบเย็นสบาย สายลุยสายธรรมะหรือสายชิลมาที่นี่ก็เริ่มสักการะพระทอง พระเงิน พระนาคค่ะ จากนั้นค่ะมาบริหารกล้ามขากับบันได 1,173 ขั้นสักการะรอยพระพุทธบาทที่ศักดิ์สิทธิ์และชมวิวสวยๆของทองผาภูมิ และมีอีกที่ที่สวยไม่แพ้กันค่ะสะพานแขวนหลวงปู่สายสะพานไม้ที่สร้างโดยหลวงปู่สายเพื่อให้ญาติโยมข้ามแม่น้ำมาทำบุญที่วัดสาธุค่ะ ถ้ามาในช่วงสงกรานต์เราก็จะได้ร่วมประเพณีอุ้มพระสรงน้ำกันด้วยค่ะสวยงามแปลกตาน่าชม ออกจากวัดเราก็มาที่ชุมชนเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์บ้านเฉลยศึกบ้านท่าขนุนค่ะ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองบ้านหลังนี้ได้แบ่งปันอาหารและเป็นที่หลบภัยเฉลยศึกค่ะ
ในการที่บ้านวัดโรงเรียนที่เราจะร่วมกันนะคะก็จะมีสภาวัฒนธรรมของจังหวัดกาญจนบุรีที่เขาจะมีมา มีแผนมาแล้วก็ส่วนมากเนี่ยเราจะทำงานเชิงรุกเราไม่ได้ทำงานเชิงรับแต่ก็จะสอดคล้องกันนะคะทองภูมิโชคดีที่ได้มีพระครูวิราชกาญจนธรรมหรือหลวงพ่อเล็กของพวกเราเนี่ยค่ะท่านจะสนับสนุนกิจกรรมทุกอย่างให้กับชุมชนอย่างกับอย่างเงี้ยเขามีบ้าน ซึ่งว่างเงี้ยก็จัดให้มีโฮมสเตย์อันเนี้ยเขามีเป็นบ้านเดิมเขา เป็นร้านกาแฟพระอาจารย์ก็จะมาเยี่ยมชุมชนก็จะมาสนับสนุน ก็จะดูแลกันค่ะ
ที่นี่เขามีวิถีพอเพียงทำเกษตรผสมผสานปลูกผลไม้ค่ะถ้ามาในช่วงประมาณเดือน 5 เดือน 6 ห้ามพลาดมาชิมเงาะที่อร่อยที่สุดในประเทศและผลไม้อื่นๆทั้งทุเรียนมังคุดอีกมากมายอร่อยฟินกินกันเพลิน ด้วยชุมชนนี้มีความหลากหลายในชาติพันธุ์ ทั้งมอญม้งพม่ากะเหรี่ยง เด็กๆที่นี่ก็จะได้รับการฝึกสอนการละเล่นประเพณี ให้ภูมิใจและสืบสานชาติพันธุ์ของตนเองค่ะ และมาชิม ขนมทองโยะ ขนมพื้นเมืองของชาวกะเหรี่ยง ต้องชิม อร่อยนะจ๊ะ ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดท่าขนุน สวยงามด้วยธรรมชาติและธรรมะ เสน่ห์วัฒนธรรมชาติพันธุ์ที่หลากหลาย ผลไม้อร่อยขึ้นชื่อ มาฟินจนอินกับที่นี่กันค่ะ